สวัสดีครับผม Pice Sniper นะครับ ก็ วันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เนื่องจากในวันที่ 26 ตุลาคม 65 นี้นะครับก็ครบรอบ 7 ปีนะครับ ที่ผมมา เข้าร่วมในYouTube นะครับ แล้วก็เข้าร่วมไว้นานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ7ปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่งจะมาทำช่องเนี่ยจริงๆจังๆเนี่ยเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็คือเข้าร่วมไว้ลงชื่อเข้าร่วมไว้แล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรนะครับเปิดช่องไว้เฉยๆ เพิ่งจะมาทำจริงๆจังๆเมื่อตอนที่ผมได้สมเด็จจากญาติผู้ใหญ่มานี่เองนะครับแล้วก็วันที่26เนี้ยครบรอบ7ปีนะครับ ที่เปิดช่องไว้นะครับ ก็ ผมก็ อยากจะแจกนะครับพระสมเด็จ ไพรีพินาศนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมมีอยู่ 4-5 องค์นะ เนี่ยก็ว่าจะแจกให้หมดเลยนะครับ สำหรับท่านใดเนี่ยที่อยากได้นะครับ ก็ลงชื่อไว้นะครับหรือว่าโทรติดต่อผมมาเลยนะครับ ตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ในช่องผมเนาะ เป็นพระสมเด็จไพรีพินาศแท้นะครับก็มี หลายปีนะครับแตกต่างกันไปเนาะอันอย่างอันนี้ก็ปี38เนาะอันนี้ปี38นะครับ สร้างโดย อะไรเนี่ยพัน พลตรีสนั่นขจรประสาทอันนี้เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้นะ เป็นของแท้นะครับเป็นพระบ้านเนาะ มีปี38ก็มีของวัดบวรด้วยเนี่ยอันนี้คือของวัดบวร วัดบวรนิเวศวิหารนะครับกรุงเทพเนาะไพรีพินาศนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับก็คอมเมนต์มาก็ได้ครับหรือว่าโทรมาก็ได้นะ ผมก็จะจัดส่งให้ นะครับ ผมไม่อยู่4องค์หรือ5องค์เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับเท่าที่ผมมีเนาะสำหรับสมเด็จไพรีพินาศนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ ผมจะฟักกระเป๋าผม ส่งไปให้นะครับฟักกระเป๋านะครับในการจัดส่งนะครับทุกอย่างนะครับฟรี ฟรีทุกอย่างนะครับเพียงแค่ โทรมานะครับว่าอยากได้นะครับแล้วก็ผมก็จะขอที่อยู่หลังไมค์เนาะเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้แต่ผมก็จะสุ่มๆเอานะครับไม่รู้ว่าท่านใดท่านไหนเนี่ย จะได้องค์ไหนบ้างนะครับมี38มี40วัดบวรแล้วก็มี เนี่ย อันนี้ของวัดบวรเหมือนกันเนาะ นี่ครับ ก็ท่านไหนคงไม่ซีเรียสเนาะผมจะจัดให้ท่านไหน องค์ไหนผมก็สุ่มๆเอานะครับ เนี่ย ประมาณนี้เนาะ ก็ หรือว่าถ้ามีเยอะนะมีท่านไหนที่มีลงชื่อมาอยากได้เยอะนะผมก็จะสุ่มๆแจกให้นะครับไม่ว่ากันเนาะ เนี่ย ประมาณเนี้ยเนี่ย เป็นผ้าแท้ทั้งหมดนะครับ ปีลึกๆหน่อยนะปี37 38นะ ประมาณนี้นะครับ ความหมายดีนะครับพระไพรีพินาศนะครับ แล้วก็ส่วนสมเด็จวัดระฆังเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย พวกสมเด็จวัดระฆังพวกเนี้ยผมว่าจะไว้แจก อันนี้เป็นของวัดระฆัง นะครับ สมเด็จของวัดระฆังเนี่ยผมว่าผมจะแจกให้ ใช้งบของผมเองเนาะผมว่าจะเช่าจากวัดระฆังแล้วก็ จะนำมาแจกให้ในวันที่ ครบ 1,000 Subscribe นะครับ จะแจกให้5ท่านนะ จะใช้งบของตัวเองนะครับในการที่ แจกให้กับ เพื่อนๆนะครับแฟนคลับเนาะ เนื่องในโอกาสที่ เนื่องในวาระที่ครบ 1,000 Subscribe นะครับ ก็ลุ้นให้ครบ 1,000 เนาะผมเพิ่งจะทำช่องนะได้ 2-3 เดือนเองนะครับ เนี่ยก็ว่าเดี๋ยวถ้าครบ 1,000 เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวสมเด็จวัดระฆังแท้เนี่ยมาแน่นอน นะครับผมจะ ไปเช่าบูชาที่วัดระฆังแล้วก็มาแจกให้กับเพื่อนๆนะอันนี้ผมสัญญาเลยว่า ผมจะเช่าจากวัดระฆัง แล้วก็จะมาแจกให้กับเพื่อนๆนะครับ5ท่านเนาะ เมื่อครบ 1,000 Subscribe นะครับ แต่วาระที่ว่าครบ7ปีเนี่ย YouTube เนี่ย ผมแจกไพรีพีนาศก่อนแล้วกันเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้เนาะ ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับหรือว่า โทรมาก็ได้นะผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ช่องผมนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ คงไม่มีอะไรนะครับก็คงจะฝากประชาสัมพันธ์ไว้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ <laughs> องค์นี้นี่ ผู้ใหญ่ท่านให้มานะสององค์นี้นี่คือ เอาไว้เป็น องค์ครูนะครับ สำหรับศึกษานะครับเพื่อจะได้หาความจริง เอาไว้บอกเพื่อนๆนะครับว่ามีลักษณะอย่างไรนะฮะอันนี้องค์ครูผมโอเคครับ ก็ นี่แล้วเดี๋ยวผมจะมี อันนี้แค่ท่าน ญาติผู้ใหญ่ก็ให้มาเนาะเนี่ยอันนี้เป็นเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็น พระของขวัญหรือเปล่าหลวงปู่ทวดองค์นี้ก็เนื้อดีมากสวยมากนะครับ เดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวสององค์เนี้ยผมจะ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเนื้อเขามีลักษณะอย่างไรนะครับ
2.0 King of Web เติมเกมโนหนึ่งเรื่อง
ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ ถ้าเกิด ชอบนะครับก็รบกวนนะครับกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับให้กับผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ผมก็จะได้หาความลับนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับรายละเอียดของพระแท้นะครับของพระสมเด็จเนาะมาบอกทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ สวัสดีครับ